แล้วเราเรามีเรามีซีนทานอาหารใช่ไหมคะโอเค
หิวเหรอ
เรื่องเดียวอยากกินน้ำพริกมาก ยังไม่ได้กินเลย
ทานอาหารไทยเป็นใช่ไหม
เป็นแต่ว่าไม่ได้ทานเลยตั้งแต่กลับมา
หิวแล้วครับ
นี่คุณแม่คุณแม่มาแบบว่าจอยๆ แล้วก็เลยทำกับข้าวมา พร้อมแล้วนะครับพอมาอุ่นเรียบร้อยครับแกะได้เลยฮะ
โอ้ยอ่ะกินเลยพี่ป๋ออ่ะ
น้ำน้ำซุปยำอร่อยมากเลย
นี่นี่
อันนั้นอะไรอ่ะ
ชอบมาก
อร่อยนี่คืออะไร
นี่หัวชอบมาก
มาแกะเลยก็ไม่ไหวแล้ว
ลูกก็หิวใช่ไหมลูกหิวมากลูก
น้องกินเลยกินลูกกินเลยลูก
อันนี้เหมือนกัน
ลูกก็รอน้ำพริกของแม่ไม่ยอมกินอะไรเลย
นี่เขาเรียกอะไรครับ แกงพริกกันน้ำพริกกระดูกหมูที่อย่างนี้เลย
นี่เลยที่ของแท้อยู่นี่
สนุกไหมโอปอลเนี่ย
ปวดหัวนะปวดหัวนะ
ปวดหัวไหม
นี่คนนี้ร้ายอยู่นะเขามีความร้ายของเขาอยู่นะ
เขายังแพ้อากาศอยู่ ถ้าว่าวันเต็มอ่ะก็โอเค fighter เขาไม่ยอมแพ้หรอกมันต้องเขี่ย
แต่ว่าคนที่เป็นสายนางงามเขาจะมีความแซ่บของเขาป่ะ เห็นทุกคนเลยอ่ะ เออ
พี่กระเทยเลี้ยงกระเทยคนไหนคะ
สายแบบต้อง
เสื้อเสื้อม่วงค่ะ
ใช่ไหมเขาจะอยู่กับพี่กระเทยเยอะเขาก็จะมีความแบบปากเก่งโต้ตอบหัวไว